ก็เดี๋ยวขอข้าม outline ไปแล้วกันนะครับ ก็ เรื่องแรกที่เราจะมาคุยกันคือเรื่องผู้ประกอบการนะครับ ผู้ประกอบการคืออะไรนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่เราอยากรู้นะ ก่อนที่จะไปทำอะไรเพิ่มเติมเข้าไป ก็ต้องรู้ก่อนว่าผู้ประกอบการนี่คืออะไรนะครับ แล้วทำไมเราถึงจะอยากเป็นผู้ประกอบการนะครับ ถ้าเราอยากเป็นแล้วเราจะฝึกตัวเองยังไงให้เป็นผู้ประกอบการได้ นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูทีละหัวข้อนะ ตอนแรกขอพูดถึงผู้ประกอบการก่อนนะครับ โค้ดที่อยู่ใน ข้างหน้าเนี่ย เป็นโค้ดที่ผมเอามาจากในหนังสือนะครับ เขาก็บอกว่าถ้าหากว่า ถ้าอยากถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากเป็น ผู้ประกอบการอ่าไม่ใช่สิต้องต้องบอกว่า ถ้าเรากำลังอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่เนี่ย ก็ เป็นไปได้อย่างสูงว่าเนี่ยเราอยากจะเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จนะครับ เราจะต้องการที่จะสร้างบางอย่าง สร้างธุรกิจขึ้นมา เป็นธุรกิจซึ่งซึ่ง เปลี่ยนแปลงเร็ว มีประโยชน์ แล้วก็ยิ่งใหญ่นะครับ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ระหว่าง process ที่เราสร้าง สิ่งที่ยิ่งใหญ่หรือธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องการจะ ร่ำรวยไปด้วยนะครับ ก็ เป็น โค้ดที่น่าสนใจสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ ทีนี้ผู้ประกอบการทำไมเราถึงอยากเป็นผู้ประกอบการนะครับ คราวนี้ต้อง มาลองมาเทียบกันระหว่างผู้ประกอบการกับ พนักงานดีกว่านะครับ รูปทางซ้ายมือคงรู้จักกันดีนะครับ ชื่อเขาชื่อมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับ เป็น นับเป็นผู้ประกอบการที่สำเร็จคนหนึ่งนะครับ ก็เป็นผู้ก่อตั้ง Facebook นะครับซึ่งรู้กัน รู้กันจากรู้จักกันโดยทั่วนะ ส่วนด้านขวามือนะครับ ก็เป็น typical นะครับ ก็คือเป็น อ่าเป็นพนักงานธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ใส่สูทถือกระเป๋าไปทำงาน เช้าไปทำงาน เย็นกลับบ้านนะครับ เราก็มาลองดูนะครับ เอาลองลองดูในส่วนของ employer หรือว่าพนักงานก่อนนะครับ ทีนี้ส่วนของ employer หรือพนักงาน สิ่งที่เขาอยู่ในใจเขาคืออะไรบ้าง อย่างแรก เขา ไปทำงานให้กับบริษัท เขาก็ต้องการเติบโตในสายงานของเขานะครับ เขาต้องการเงินสำหรับครอบครัวของเขา แล้วเขาก็ไม่ได้ดูว่า ระบบ งานเนี่ยที่มันชักช้าเชื่องช้าเนี่ยมันจะเป็น เป็นระบบที่มันไม่ไม่เหมาะสมไม่น่าจะมีเลย แต่ระบบงานที่เรียกว่า bureaucracy เนี่ยนะครับ ระบบเหล่านี้มันเป็นสิ่งจำเป็น สำหรับองค์กรที่มันมีขนาดใหญ่แล้วเนี่ยถ้าไม่มีระบบ control อย่างเงี้ยก็จะเกิดการ อู้งานกันบางทีอาจจะเกิดการฉ้อฉลกันขึ้นเข้าขึ้นภายในนะครับ ก็เป็นระบบป้องกัน ไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น หรือแม้แต่บางทีมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าถ้ามีคนที่ดูระบบอยู่เพียงคนเดียว อาจจะดูผิดพลาดก็ได้นะครับ เพราะงั้นก็ต้องมี ระบบคอยคอยเข้าไปควบคุมงานเหล่านี้นะครับ และทางทาง พนักงานหรือ employer เนี่ยนะเขาก็จะไม่ ไม่ได้โฟกัสอะไรมากไปกว่าการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพนะครับ คราวนี้ทางผู้ประกอบการมันต่างยังไง จิตใจของผู้ประกอบการจริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีหลายคนที่ผู้ประกอบการที่เขาหวังว่าเขาจะรวยขึ้นในวันหนึ่ง นะครับ เขาจะหวังด้วยซ้ำไปว่าบางคนก็จะเห็นว่าเนี่ยเขาเป็นพนักงานมาตั้งนานเนี่ยเขาเซฟเงินให้บริษัทได้ตั้งหลายร้อยล้าน แต่เงินเดือนเขาปีหนึ่งเนี่ย รวมแล้วเนี่ยยังไม่ถึงล้านเลย ทำไมเขาต้องทำงานให้คนอื่นด้วย ทำไมเขาไม่ออกมาทำเองครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเขาต้องออกมาเป็นจาก จาก employer นะครับออกมาเป็น entrepreneur นะครับคำถามว่าเขา แรงแรงจูงใจเขามีพอหรือเปล่า เขากล้าหรือเปล่าที่จะลาออกจากงานเดิมแล้วออกมาเปิดบริษัทของตัวเอง ครับ เอามาดูกันดีกว่าว่า ผู้ประกอบการเนี่ย อันนั้นก็เป็นผู้ประกอบการแบบหนึ่งแต่ต้องบอกว่าผู้ประกอบการในฝันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ อย่างแรกเนี่ยผู้ประกอบการในฝันเนี่ยเขาไม่ค่อยได้สนใจเรื่องเงินสักเท่าไหร่หรอกไม่ได้อยากจะร่ำรวยอะไร อย่างมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเหมือนกันไม่ได้อยากร่ำรวย แต่เขาต้องอยากต้องการที่จะครองโลกนี้นะครับตอนเขาสร้างตอนมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเขาสร้าง Facebook ขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเลยว่า Facebook เนี่ยจะทำเงินมากทำเงินน้อยยังไง จนทำให้ partner ของเขาชื่อเอ็ดวาร์โด ซาฟรีนเนี่ย รู้สึกหงุดหงิดนะ ทำไมมีของที่มันดีขนาดนี้แล้วไม่ยอมทำเงิน นะครับ แต่สำหรับมาร์คเนี่ยเขาก็มองเพียงแค่ว่าเงินเนี่ยมันเป็นแค่ปัจจัยสำหรับการอยู่รอดของ Facebook เท่านั้นเอง ไม่ได้ไม่ได้ต้องการเงินมากไปกว่านั้นเลยครับ โดยทั่วไปแล้ว entrepreneur เนี่ยก็อย่างที่บอกนะก็จะเบื่อหน่ายกับระบบ ระบบงานที่ต้องเป็นไปตามลำดับชั้นนะครับก็กว่าจะทำอะไรได้ทีนึงก็ต้องอนุมัติจากคนนี้คนนั้นคนนู้น ทำอะไรไม่ได้สักทีนะครับก็จะ ไม่อยากจะเป็นพนักงานละครับ สุดท้ายก็คือว่า entrepreneur หรือผู้ประกอบการเนี่ยเขามักจะ มักจะไปโฟกัสที่ความคิดหรือไอเดียมากกว่า มากกว่าที่จะไปดูเรื่อง management นะครับ ทีนี้ก็ขอเชื่อมเป็นเรื่องถัดมาเลย มันมีปัญหาอะไรกับการว่าจะไปโฟกัสแค่ไอเดียอย่างเดียวนะครับ ก็ลองมาดูปัญหากันเกี่ยวกับ ปัญหาเกี่ยวกับ เราเรียกกันว่า Tech Startup นะคือบริษัทที่เปิดขึ้นมาใหม่เป็นที่เกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีนะครับ บริษัทเหล่านี้เป็นยังไง บริษัทเหล่านี้มักจะ ก่อตั้งขึ้นมาด้วย ผู้ก่อตั้งซึ่งมีความรู้ด้านเทคโนโลยี แต่ว่า อาจจะมีจำนวนน้อย อาจจะมีคนหนึ่งหรือสองคน มีไอเดียที่ ที่ดีเหลือเกินนะครับ แล้วก็ รวมตัวกันสร้าง Product ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ข้อดีของบริษัทเหล่านี้คือเขาโตเร็วนะครับ แต่ข้อเสียก็นั่นอีกแหละ ก็โตเร็วเหมือนเดิมนะครับ คือการโตเร็วเนี่ยมันเป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ทีนี้ข้อเสียมันเสียยังไง เมื่อโตเร็วขึ้นมาแล้วเนี่ย ผู้ก่อตั้งเนี่ยเขา เขามีความรู้ด้านเทคโนโลยีเป็นอย่างดี แต่ว่าระหว่างที่บริษัทโตขึ้นมาเนี่ยเขาไม่มี skill ในด้านการบริหารงานเท่าไหร่ ครับ เขาไม่รู้ว่าจะจ้างคนใหม่ยังไง เขาไม่รู้ว่าจะแบ่งงานยังไง เขาไม่รู้ว่าถ้าเกิด conflict ขึ้นกับคนในบริษัทเขาจะแก้ยังไง อ่าแล้วก็เขาก็บางครั้งเขาคนเหล่านี้มักจะเป็น เด็กนะครับ อาจจะอายุน้อย ชีวิตก็ยังรู้สึกมีความสุข ก็ยังอยากเที่ยวเรื่อยไป เขาก็เห็นว่าตัวเองสร้างบริษัทขึ้นมา ก็ทำเงินมาเยอะแยะแล้ว มี meeting อะไรก็ไม่ต้อง run บ้างได้ก็ปล่อยๆบ้างก็ได้นะครับ ให้ลูกค้ารอไปหน่อยก็ไม่เป็นไร ถ้าลูกค้าไม่อยากซื้อสินค้าเราก็ไปซื้อคนอื่นแล้วกันนะครับ สุดท้ายเนี่ย คนเหล่านี้ก็มักจะ บ่นนะครับ บ่นว่าเนี่ย ทำไม นักลงทุนเนี่ยเขาชอบจะมาฮุบบริษัทเขาแล้วก็จะไล่เขาออกจากบริษัทครับ เออไอ้ process ตรงนี้มันเกิดยังไงว่านักลงทุนมาฮุบบริษัท คือบริษัท Tech Startup ที่เป็น บริษัทขนาดเล็กเนี่ยเขามีเงินทุนค่อนข้างน้อย เขาไม่สามารถจ้างคนได้ แต่เขามีไอเดียซึ่งซึ่งมี potential หมายถึงว่า อีกในอีกสามปีห้าปีข้างหน้าอาจจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขายังมีเงินน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ใช้วิธีว่าตัดหุ้นของบริษัทเขา ไปให้กับนักลงทุนให้กับ investor นะครับ นักลงทุนก็อาจจะบอกว่าอ่ะดูแล้วบริษัทนี้มีมี potential น่าจะเป็นไปได้ ผมจะให้คุณเงินทุนของคุณกับบริษัทคุณเนี่ยให้หนึ่งล้านบาท แต่คุณต้องให้หุ้นผลผมเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เขาลงทุนเราเป็นในบริษัทเราหนึ่งล้านบาท แต่เขาเห็นเราเอาแต่เล่น เราไม่ไม่ได้ทำเอาเงินเขาไปใช้เกิดประโยชน์ ท้ายสุดเขาก็จะไล่ ผู้ก่อตั้งในบริษัทนี้ออก เนื่องจากว่าเห็นว่าให้คนอื่นมาบริหารบริษัทนี้น่าจะไปได้ดีกว่า ตัวอย่าง ถ้าได้ดูเรื่อง Facebook Effect เอ้ยไม่ใช่สิเอ่อเรื่อง Social Media หรือว่าหนังสือเรื่อง Facebook Effect เนี่ยนะครับ จะมีตัวละครตัวหนึ่งเขาชื่อว่าชอนพาร์เกอร์นะครับชอนพาร์เกอร์เนี่ยเขาเป็น ผู้ก่อตั้ง เขาเรียกว่า peer to peer นะครับ ซอฟต์แวร์นะครับหรือ network peer to peer network เนี่ยที่ชื่อว่า Napster ซึ่งเมื่อก่อนดังมากเลยใช้แชร์ music กันแชร์เพลงกันสะบั้นหันแหลกนะครับ แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้ง Social Network Site อีก อีกที่หนึ่งชื่อว่า Plaxo นะครับ แล้วเขาก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทที่ชื่อ Facebook ด้วยนะครับ ชอนพาร์เกอร์เนี่ยเขาก็ เนี่ยหน้าตาเป็นเป็นอย่างที่เห็นนะครับ เอ่อ ก็จะเห็นว่าเขาค่อนข้างเด็กนะครับแล้วก็ เพราะงั้นเวลาที่ investor มาลงเงินในบริษัทเขา แล้ว เวลาเขาจะ investor ขอ meeting กับเขาหน่อยเขาก็ไม่ไปเพราะว่าเขาต้องไปเที่ยวไปเล่นกับของเขาก่อนนะครับ เขาจัดปาร์ตี้ มียาเสพติดในปาร์ตี้โดนตำรวจตำรวจจับไป นะครับ Facebook ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องให้เขาออกจากบริษัทเพราะมันเป็นผลเสียกับ บริษัทลองคิดดูว่าถ้าบอกว่าผู้บริหารระดับสูงของ Facebook เนี่ยเป็นเป็นคนติดยา ครับคนก็จะเลิกสนับสนุน Facebook กันซะ ครับ เนี่ยเพราะงั้นเนี่ยปัญหาของ Tech Startup เนี่ย หลักๆเลยเนี่ยคือว่าผู้ก่อตั้งเนี่ยมักจะเด็กโตขึ้นเร็วเกินไปไม่รู้จักการบริหารคนคิดว่าตัวเองเนี่ย มีสินค้าแล้วทุกอย่างมันจะต้องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับก็ ท้ายสุดก็จะถูกไล่ออกโดยโดยนักลงทุนนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องคิดว่า ความคิดเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญทัศนคติเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เราจะคิดแค่ว่าไอเดียเนี่ยเป็นของเราไม่ได้นะเพราะว่าไอเดียเนี่ยมัน เอ่อ professor William Salmon นะครับจาก เอช บี เอส หรือ Harvard Business School เนี่ยเขาบอกว่า ไอเดียเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรหรอกมันเป็นแค่มันเป็นมันเป็นของราคาถูกครับแต่การการทำให้ไอเดียเนี่ย สำเร็จเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญครับเราจะเห็นว่าเอออย่างเช่นในเรื่องของการเรื่องของ copyright เนี่ยของการ จดลิขสิทธิ์ของสิ่งต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถจะจดลิขสิทธิ์ในไอเดียได้ แต่สิ่งที่เราทำ copyright ได้คือ final product อย่างเช่นหนังเรื่องนึงเนี่ย เราไม่สามารถ จดลิขสิทธิ์ของไอเดียได้ อ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอย่างเช่นหนังเรื่อง Sixth Sense อย่างเงี้ย เราไม่สามารถจดลิขสิทธิ์ได้ว่าเนี่ย เออเนี่ยผมจะทำหนังขึ้นมาอีกเรื่องนึงซึ่งในพล็อตเรื่องเนี่ยมันมีคนที่เขาไป สืบสวนเกี่ยวกับคนตาย ตัวที่ไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว แล้วก็มารู้ตอนท้ายว่าตัวเองจริงแล้วตัวเองก็เป็นผีเหมือนกับเขานั่นแหละ แล้วผมก็ตั้งสร้างหนังขึ้นมาอีกเรื่องนึง ตั้งชื่อเรื่องของผมเองนะครับ อันเนี้ยคนสร้างหนังเรื่อง Sixth Sense เนี่ยไม่สามารถมาฟ้องร้องผมได้ว่าเนี่ยเอาไอเดียของเขาไปทำแต่สิ่งที่เขาจะฟ้องร้องไปไปได้เนี่ยคือถ้าผมไปก๊อปปี้หนังเรื่อง Sixth Sense แล้วไปเผยแพร่ต่อไม่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับหรือจะเพิ่มอะไรเข้าไปจะดัดแปลงอะไรเข้าไปก็ตาม อย่างเนี้ยไม่สามารถ อ่าโทษทีอย่างเนี้ยสามารถจะฟ้องร้องได้นะครับ เรื่องถัดมาคือว่า อ่าเมื่อกี้เรื่องแรกนะเรื่องแรกคือว่าอย่าอย่าสำคัญผิดว่าไอเดียเป็นของเราแล้วมันสำคัญจนเกินไป เรื่องที่สองคือว่าเราต้องดูซะด้วยว่าเรานำอะไรเข้ามาให้กับบริษัทเราทำอะไรให้กับบริษัทไม่ใช่บริษัททำอะไรให้กับเรานะครับเรา สนใจ บริษัทมากกว่าหรือสนใจตัวเองมากกว่า นะครับ ถ้าเราสนใจตัวเองมากกว่าเราสมควรจะอยู่ในบริษัทนี้ต่อไปหรือเปล่า หรือว่าเจ้าของบริษัทควรจะให้เราอยู่ในบริษัทนี้ต่อไปหรือเปล่านะครับอันนี้เราไปคิดดู ครับ อีกเรื่องคือว่าเรามี ความสามารถหรือทักษะในการบริหารงานมากน้อยแค่ไหนเราแบ่งงานเป็นไหมเราแบ่งเวลาเป็นไหมเรารู้ไหมว่างานไหนสำคัญงานไหนไม่สำคัญ งานไหนควรให้คนประเภทไหนทำงานไหนให้คนควรให้คนอีกประเภทหนึ่งทำ นะครับถ้าคนสองประเภทนี้มีคอนฟ lict เกิดขึ้นเราจะแก้ยังไงถ้าเขาตีกันเราจะห้ามทับยังไงนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญอีกเรื่อง